คลิปนี้นะฮะก็มี All New นะฮะ Honda PCX หนึ่งร้อยหกสิบ นะฮะปี สองพันยี่สิบสาม นะฮะสีขาวดำนะฮะ เข้ามาใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ตัวนี้เป็นสีใหม่ล่าสุดแล้วก็ ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ วันนี้ก็เลยมาลงคลิปนะฮะแล้วก็อัปเดตราคาให้นะครับว่า ราคาเงินสดรวมจดทะเบียนนะฮะอยู่ที่เท่าไหร่นะฮะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมรายละเอียดกันเลยครับผมลุย สวัสดีครับทุกท่านนะฮะสวัสดีผู้ติดตามทางช่อง YouTube ทุกคนนะครับผมนะ วันนี้ก็มี Honda นะฮะ PCX หนึ่งร้อยหกสิบ นะฮะตัว Standard สีขาวดำนะฮะปี สองพันยี่สิบสาม นะฮะเข้ามาหนึ่งคันนะครับ วันนี้ก็เลยมา อัปเดตราคาให้นะครับว่าตัวสีขาวดำนะฮะของ Honda PCX นะฮะตัวนี้ราคารวมจดทะเบียนอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ วันนี้ก็จะลงให้ก็พร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับผมนะ ตัวนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ปี สองพันยี่สิบสาม นะฮะสีใหม่นะครับนี่ฮะ ก็จะเป็นสีขาวนวลเลยนะครับ โลโก้ก็จะเป็นแบบ โลโก้นูนแบบชุบโครเมียมนะฮะ โทนสีก็จะเป็นสีขาวนะครับ นี่ฮะ เป็นสีขาวเงานะครับ ตัวนี้ก็มีทั้งหมดอยู่สามสีนะครับสำหรับตัว standard ก็จะมีสีขาวดำตัวนี้นะครับแล้วก็สีใหม่อีกสองสีก็จะเป็นสีดำนะฮะ ดำนี่ก็จะเป็นสีดำเงานะครับถ้าปี สองพันยี่สิบสอง นี้จะเป็นสีดำด้านนะครับแล้วก็เปลี่ยนเป็นสีดำเงานะครับ แล้วก็สีใหม่ล่าสุดอีกก็จะเป็นสีน้ำเงินดำนะครับแต่ว่าที่ดูแล้วไม่มีเปลี่ยนแปลงนะฮะก็จะเป็นสีขาวดำตัวนี้นะครับก็จะเป็นขาวเหมือนเดิมนะครับนี่ฮะ ก็จะเป็นขาวนวลๆนะครับผมนะนี่ฮะ แต่ว่าสีขาวนี่ก็สวยนะครับสีขาวดูสะอาดสะอ้านดีนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่คนชอบนะฮะแล้วแต่คนใช้งานนะครับ บางคนก็ชอบสีขาวนะครับบางคนก็ชอบสีดำนะฮะ แล้วก็รุ่น เอ บี เอส ก็มีอยู่สองสีนะครับให้เลือกก็จะมีสี เทาดำนะฮะแล้วก็สีแดงดำนะฮะแล้วก็สี เทาก็จะเป็นสีเทาออกใหม่นะครับผมนะฮะ ตอนนี้ก็รถก็เริ่มทยอยส่งมาแล้วนะครับผมนะ วันนี้เข้าก็จะเป็นตัว standard สีขาวนะครับวันนี้ก็เลยมา รีวิวแล้วก็อัปเดตราคาให้นะครับส่วนคันนี้นะฮะลูกค้าก็จองแล้วนะครับแล้วก็ทำสัญญาเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะ เพราะว่าลูกค้าเขาบอกว่าชอบโทนสีขาวๆอย่างนี้นะครับผมนะ นี่ฮะ แต่ว่าสีขาวก็สวยนะครับนี่สวยงามเลยนะครับ ก็ดูแบบ ดูแลรักษาง่ายนะครับก็คือขาวนะฮะทำความสะอาดแล้วก็จะดูสวยนะครับผมนะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวคอมไบเบรกนะครับนี่ฮะ ก็จะเป็นแบบปั๊มดิสแบบสองลูกสูบนะครับแล้วก็สองสายนะครับ ส่วนยางนะฮะตัวนี้ก็ ขนาดยาง หนึ่งร้อยสิบทับเจ็ดสิบ ขอบ สิบสี่ นิ้วนะครับยางนอกนี่ใช้ของมิชลินเหมือนเดิมนะครับ นี่ฮะ เป็นของมิชลินอย่างดีเหมือนเดิมนะฮะยางก็เป็นยางแบบเรเดียนนะฮะจะไม่มียางในนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นดิสหน้านะครับระบบ เบรกหน้านะฮะก็จะเป็นแบบ combine brake นะฮะข้อดีของ combine brake นะครับเวลาเรากำเบรกหลังนะครับ เบรกหน้าก็จะทำงานด้วยนะครับทำให้ระยะฟรีเบรกของเรามันสั้นลงนะครับ นี่ฮะสวยงามเลยนะครับสำหรับสีขาวตัวนี้นะฮะ ถ้าใครที่ชอบแบบขาวๆนะฮะผมว่าตัวนี้สวยมากนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสีใหม่นะฮะจดทะเบียนใหม่ล่าสุดเลยเป็นปี สองพันยี่สิบสาม นะฮะ ตัวนี้ก็ราคาตัวรถนะฮะอยู่ที่ เก้าหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย นะครับผมฮะอันนี้คือราคาตัวรถนะฮะ เก้าหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย บาทนะครับแล้วก็จะมีค่าจดทะเบียนอีก หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะฮะ ตัวนี้พร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบนะฮะอยู่ที่ เก้าหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับสำหรับ Honda All New PCX หนึ่งร้อยหกสิบ นะฮะตัว Standard นะฮะหรือว่าตัว Combine Brake ปี สองพันยี่สิบสาม สีขาวดำนะครับ นี่ฮะ โทนสีเขาก็สวยนะครับนี่ฮะ ผมว่าสีขาวอย่างนี้ก็สวยเหมือนกันนะครับดูสะอาดมากนะครับผมนะ ส่วนไฟท้ายนะฮะก็เป็นแบบ Full แอล อี ดี เหมือนเดิมนะครับนี่ฮะ แล้วก็ ลายใหม่นะครับนี่ก็จะเป็นลาย P นะครับอันนี้ก็ รถ ผลิตตอนวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม หกห้า นะครับแต่ว่ารถเพิ่งมาถึงวันนี้นะครับวันที่ สิบสาม นะครับ นี่สวยงามเลยนะครับโลโก้เขาสวยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องเดิมนะครับก็จะเป็นเครื่องยนต์แบบ อี เอส พี แบบสตาร์ทเงียบนะเครื่องยนต์ระบบหัวฉีด พี จี เอ็ม เอฟ ไอ นะฮะขนาดลูกสูบอยู่ที่ หกสิบ มิลนะฮะ ตัวนี้หนึ่งลูกสูบสี่วาล์วนะครับแล้วก็ ขับเคลื่อนด้วยสายพานนะฮะ ก็จะเป็นระบบสายพานแบบ วี แมติก นะครับ ส่วนระบบเบรกหลังนะครับก็จะเป็นแบบดรัมเบรกนะครับ ตัวนี้ก็มีสองรุ่นนะครับก็จะมีรุ่น เอ บี เอส ก็จะเป็นดิสเบรกหน้าหลังนะครับแต่ตัว Combine Brake ก็จะเป็นดิสเบรกหน้านะครับแล้วก็ดรัมเบรกหลังนะครับ ยางก็ใช้ของมิชลินนะฮะ เนี่ยลายยางของเขานะฮะใหญ่แล้วก็สวยมากนะครับลายยางเนี่ย ตัวนี้ขนาดยางหน้ากับยางหลังนี่ไม่เท่ากันนะครับผมนะ ขนาดยางหลังนี่หนึ่งร้อยสามสิบทับเจ็ดสิบขอบสิบสามนิ้ว ส่วนข้างหน้านี่ขอบสิบสี่นิ้วนะครับ นี่ฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นท่อนะครับฝาครอบท่อก็จะเป็น สีดำนะฮะ ระบายความร้อนด้วยน้ำนะฮะก็จะมีหม้อน้ำนะฮะส่วนน้ำยาหล่อเย็นนะฮะก็เปลี่ยนทุก สองหมื่นสี่พัน กิโลนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นโช้คคู่นะโช้คคู่ก็จะเป็นสีดำนะฮะ เนี่ยสวยงามเลยนะครับสีนี้สวยนะครับผมว่าสวย ก็แล้วแต่คนชอบแล้วแต่คนใช้งานนะครับว่า บางคนนี่ก็ โฉลกไม่ถูกกับสีขาวก็สามารถซื้อสีน้ำเงินก็ได้นะครับแล้วก็สีดำก็ได้นะครับมีสามสีให้เลือกนะครับ ถ้าตัว เอ บี เอส ก็มีอยู่สองสีนะครับ นี่ครับ ส่วนระบบไมค์ก็เหมือนเดิมนะครับ ก็จะเป็นไมค์แบบดิจิตอลนะ โหมดระยะทางกิโลน้ำมันก็อยู่ในนี้นะครับ แฮนด์ก็เป็นแฮนด์แบบชุบโครเมียมนะฮะ ตัวนี้เขาก็แก้ไขแฮนด์โยกแล้วนะครับ จะไม่มีปัญหาเรื่องแฮนด์โยกแล้วนะครับผมนะ แล้วก็ระบบ Idling Stop นะฮะ เวลาใช้งานนะครับ ขับรถไปนะฮะ จอดนิ่ง สาม วินาทีเครื่องก็จะดับเองโดยอัตโนมัตินะฮะ เวลาออกตัวบิดคันเร่งเดียวนะครับ เครื่องก็จะติดนะฮะ แล้วก็สามารถขับไปได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นไฟฉุกเฉินนะครับ เวลาเราจอดรถนะฮะ หรือว่าเกิดฉุกเฉินนะฮะ ก็กดตรงนี้นะครับ ไฟเลี้ยวก็จะติดทั้งสี่หลอดเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสตาร์ทมือนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นระบบสตาร์ทด้วยรีโมทนะครับ หรือว่า smart key นะครับผมนะ ก็กดรีโมทแล้วก็มาเปิดสวิตช์ตรงนี้นะครับ แล้วก็กดตรงนี้นะครับ แล้วก็บิดคันเร่งไปได้เลยนะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นไฟสูงไฟต่ำแตรแล้วก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะฮะ ถังน้ำมันก็อยู่ตรงนี้เหมือนเดิมนะฮะ ตัวนี้เขาก็แก้ไขแล้วนะครับ เปิดง่ายปิดง่ายแล้วนะครับ ตัวนี้ก็จุน้ำมันได้อยู่ประมาณ แปดจุดหนึ่ง ลิตรนะฮะ รองรับแก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบห้า แล้วก็ อี ยี่สิบ นะ เติมได้เลยไม่มีปัญหานะครับผมนะฮะ นี่สีขาวนี่ก็สวยนะครับ ขาวแบบสะอาดมากนะครับ ก็จะเป็นสีขาวนะครับ แล้วก็ตัดสีดำนะ ส่วนสีดำนี่จะออกด้านๆนะครับ แต่สีขาวนี่จะเป็นขาวเงา นี่สวยงามเลยนะครับ ตัวนี้เบาะก็จะเป็นสีดำนะครับ ผ้าเบาะนี่เป็นสีดำ นี่ฮะ ก็จะมีตะเข็บนะ ตรงนี้ ตรงนี้นะครับ นี่ฮะ เบาะสวยนะครับ แล้วก็ U-Box นะ ก็สามารถใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้สองใบนะครับ แบตเตอรี่ก็อยู่ตรงนี้นะครับ ในส่วนของอัตราประหยัดน้ำมันนะฮะของ พี ซี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยหกสิบ นะ เครื่อง สี่วาล์วตัวนี้นะครับ ตัวนี้อัตราประหยัดน้ำมันนะอยู่ที่ ห้าสิบสองจุดหก กิโลต่อลิตรนะ เติม หนึ่งจุดเก้า นี่สามารถขับได้ถึง หนึ่งร้อย กิโลนะครับ ก็ถือว่าประหยัดมากนะครับสำหรับ Honda พี ซี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยหกสิบ ตัวนี้นะครับ ลิตรหนึ่งนี่ขับได้ถึง ห้าสิบ กว่าโลนะครับ แล้วก็ Honda เขาก็รับประกันเครื่องยนต์ให้ สาม ปี สามหมื่น กิโลเมตรนะฮะ ระบบหัวฉีดก็รับประกันให้ ห้า ปี หรือว่า ห้าหมื่น กิโลเมตรนะฮะ อันนี้ก็เอาตัวไหนที่ถึงก่อนนะครับ สำหรับเพื่อนๆ พี่ๆท่านใดที่เคยใช้รุ่นนี้นะฮะ เป็นยังไงบ้างนะครับ หรือว่าเคยไปสอบถามนะครับ ว่าราคาเท่าไหร่ก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ เอาราคามาเทียบกันดูนะครับ เพื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับเพื่อนๆ พี่ๆท่านใดที่กำลังตัดสินใจนะฮะที่จะออกรถ พี ซี เอ็กซ์ นะฮะ ก็สามารถเอาราคานี้ไปเทียบดูนะครับ ว่าในแต่ละเขตในแต่ละจังหวัดในแต่ละพื้นที่นะ ขายกันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ส่วนที่นี่ก็ที่จังหวัดบุรีรัมย์นะฮะ ราคาเงินสดรวมจดทะเบียนก็อยู่ที่ เก้าหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับ ของเราขายทั้งเงินสดและก็เงินผ่อนนะครับ เก้าหมื่นแปดพันเก้าร้อย พร้อมโอนทะเบียนพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับ ส่วนเงินผ่อนตัวนี้ก็ดอกเบี้ยพิเศษนะครับ ศูนย์จุดเก้าเก้า นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะฮะที่เข้ามารับชมคลิปก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ